เราต้องการสร้างความเป็นอัตลักษณ์ของทุ่งเสลี่ยม เราก็เลยมาใช้ผ้ามาเป็นตัวถ่ายทอดเรื่องราวของทุ่งเสลี่ยมค่ะ สวัสดีค่ะ พี่อัมพรนะคะ พี่กุ้งอัมพรนะคะ เป็นประธานกลุ่มหัตถกรรมเทพพนมนะคะ เป็นกลุ่มที่ผลิตสินค้างานจักสานนะคะ แล้วก็งานผ้านะคะ มีทั้งผ้ามัดย้อมแล้วก็ผ้า Eco Print นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่หมู่บ้านเทพพนมนะคะ ตำบลทุ่งเสลี่ยม อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัยค่ะ ทางพี่อเนกเนี่ยได้รับการถ่ายทอดมาจากคุณปู่ แล้วก็เริ่มทำตัวนี้มาประมาณ 10 กว่าปีแล้วสำหรับงานจักสาน แล้วก็ตอนนี้เรามาทำเรื่องงานผ้าค่ะ เพราะว่าเราต้องการสร้างความเป็นอัตลักษณ์ของทุ่งเสลี่ยม เราก็เลยมาใช้ผ้านะคะ มาเป็นตัวถ่ายทอดเรื่องราวของทุ่งเสลี่ยมค่ะ ปัญหาหลักๆของชุมชนเลยก็คือรายได้ของคนในชุมชนนะคะ จริงๆแล้วก็คือยังน้อยอยู่ เนื่องจากว่าพื้นที่ของทุ่งเสลี่ยมหรือว่าบ้านเทพพนมเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกษตรกรที่ทำนาเนาะ ทำนาโดยส่วนใหญ่ แล้วก็ยังพอมีเวลาว่างที่จะมาทำอาชีพเสริมได้นะคะ แล้วก็ทางกลุ่มเนี้ยค่ะก็คือได้เข้าร่วมกระบวนการของ โอท็อปของพัฒนาชุมชน แล้วก็มีทางด้าน มหาลัยนะคะ ราชภัฏพิบูลสงครามเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องขององค์ความรู้ให้เราเนี่ยได้เกิด สินค้าขึ้นมานำสิ่งที่เรามีอยู่ในพื้นที่อะค่ะ เอามาพัฒนาต่อยอดทำผลิตภัณฑ์เพื่อสร้างเสริมรายได้ให้กับ เกษตรกรในชุมชนเราค่ะ ทางอาจารย์ก็เลยเข้ามาสอนเกี่ยวกับเรื่องของการทำผ้า Eco Print นะคะให้มันมีคุณภาพให้มันมี เอกลักษณ์อัตลักษณ์ของเราอะค่ะในการที่จะไปแข่งขันกับ ตลาดอื่นๆในสินค้าเดียวกันค่ะ ก็ตอนที่อาจารย์มาพัฒนาเรื่องผ้าแล้วเนาะแล้วก็มาให้ ช่วยเรื่องของการ ออกเขาเรียกว่าอะไรคะทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมาอย่างเช่นกระเป๋าอะไรพวกนี้ค่ะเราก็เอามาพัฒนาต่อไปอีกนอกจากผ้า Eco Print ที่มันมีเนี่ยเรายังสามารถที่จะเอาผ้าอื่นๆนะคะที่มันมี คุณสมบัติแล้วก็สวยงามนะคะมาประกอบเข้าไปในตัวผ้า Eco Print เพื่อให้มันเกิดมูลค่าสูงขึ้น อันนี้เราก็มาพัฒนาต่อยอด เรายังคงทำไม่ใช่แค่เฉพาะกระเป๋าอย่างเดียวนะคะ ก็คือยังทำเสื้อผ้าทำหมวกค่ะ ไปจำหน่ายในตลาดเนี่ยยังพบว่า กลุ่มของเราเองเนี่ยยังขาดหรือว่ายังมีจุดอ่อนในด้านของการดีไซน์รูปแบบให้มันตรงต่อความต้องการของลูกค้าแล้วก็ความที่มันจะต้องดีไซน์ตรงนี้ให้มันหลากหลายแล้วก็ตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายจริงๆค่ะตรงนี้ยังขาดอยู่ค่ะ อ๋อเรื่องช่องทางการตลาดค่ะช่องทางการตลาดจริงๆแล้วเนี่ยเรายังขาดความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการตลาดออนไลน์กลุ่มอยู่เพราะว่ากลุ่มโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ ค่ะก็ยังขาดเรื่อง Channel ค่ะเรื่องของช่องทางทางการตลาดสำหรับกลุ่มอยู่ค่ะ คือกลุ่มหัตถกรรมเทพนมอะค่ะเป็นกลุ่มที่ เราสร้างกลุ่มหมายถึงว่าทำกลุ่มขึ้นมาในชุมชนเนี่ยเป็นกลุ่มผู้ผลิตชุมชนนะคะที่ทำสินค้าเนี่ยอยากให้มันตอบโจทย์ของลูกค้าแล้วก็งานของเราเนี่ยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าท่านได้อุดหนุนสินค้านะคะของกลุ่มเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับชุมชนนะคะ รายได้กระจายในชุมชนจริงๆนะคะแล้วก็ป้าๆยายๆในหมู่บ้านเนี่ยได้รับรายได้ตรงนี้เต็มที่จริงๆค่ะค่ะจริงๆต้องขอบคุณทางราชภัฏพิบูลสงครามมากๆนะคะเพราะว่าทางอาจารย์เองเนี่ยก็มีความเขาเรียกว่าอะไรคะดูแลเอาใจใส่ ชุมชนนะคะเพื่อให้เราเนี่ย สามารถอยู่ได้แบบยั่งยืนแล้วก็กลุ่มอ่ะมันจะต้องแบบมีรายได้แบบต่อเนื่องอันนี้มันเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ของชุมชนเพราะว่าเราจะอยู่ได้ก็ต่อเมื่อมันมีรายได้ซึ่งอาจารย์เนี่ยก็เอาใจใส่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ดูแลเรามาเป็นอย่างดีตลอดโครงการค่ะขอบพระคุณมากค่ะ